บทที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวังเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สาวัตถิยัง วิหารติ เชตะวันเอ อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตักระโข ภควา ภิกขู อามันเตสิ ภิกขโวติ ภคะทันเตติ เต ภิกขู ภะคะวะโต ปัจจโสสุง ภควา เอตทะโวจะ เมตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตายะ สุสมารัตถายะ เอกาทะสานิสังสาปาติกังขากาตเม เอกาทะสะ สุขังสุปฏิสุขังปฏิพุทธตินะปาปะกัง สุปินังปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติ เทวตารักขันติ นาสะสะ อักขิวาวิสังวาสัทถังวากมติกุวะจัง จิตตังสมาธิยติมุชะวันโนวิปสีทติอะสัมมุโหกาลังกะโรติอุตริงอัปปะวิ อัปปะ วิชิคันโตลัมมะโลกูปะโคโหติ เมตายะ ภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะ ภาวิตายะ พาหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุสิตายะ ปริจิตายะ สุสมารัตถายะ อิเมเกกาทัสสนีสังสะสักสาปฏิกา อัตถิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ อัตถิเอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาภรณาเมเมตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิอิทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ ตัสสหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติทัสสหากาเลหิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติกัตตะเมหิปัจจกาเลหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวลาอัปปชยาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปานาอเวลาอัปปชยาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพภูตาอเวลาอัปปชยาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพบุคลาอเวลาอัปปชยาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอัตตาภาวะปริยาปันนาอเวลาอัปปชยาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ อิเมหิปัญจา ปัญจ หากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ กะตะเมหิสัตตมหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทิโยอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุริสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอริยาอเวลาอปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอนาริยาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเทวาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพมนุสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพวินิปติกาเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ อิเมหิสัตตากาเลหิอิทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ กะตะเมหิทัสสะหากาเลหิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติ สัมเพปุรทิมายะทิสายะสัตตาอเวลาอปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะทิสายะสัตตาอเวลาอปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตรายะทิสายะสัสสะสัตตาอเวลาอปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะทิสายะสัตตาอเวลาอปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรทิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาอปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพภัคคิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาอปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตรายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาอปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาอปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพเหติมายะทิสายะสัตตาอเวลาอปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุปริมายะทิสายะสัตตาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรทิมายะทิสายะอาณาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะทิสายะปานาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตรายะทิสายะปานาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะทิสายะปานาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรทิมายะอนุทิสายะปานาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะอนุทิสายะปานาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตรายะอนุทิสายะปานาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะอนุทิสายะปานาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพเหติมายะทิสายะปานาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุปติลิมายะทิสายะปานาอเวลาอปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรทิมายะทิสายะภูตาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะทิสายะภูตาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตรายะทิสายะภูตาอเวลาปัชยาอนิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะทิสายะภูตาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรทิมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตารายะอนุทิสายะภูตาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุปะอุปาลิมายะทิสายะภูตาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรติมายะทิสายะปุคลาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะทิสายะปุคลาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตรายะทิสายะบุคลาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะทิสายะบุคลาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรติมายะอนุทิสายะบุคลาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะอนุทิสายะบุคลาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตรายะอนุทิสายะบุคลาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะอนุทิสายะบุคลาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพเหติมายะทิสายะบุคลาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุปาลิมายะทิสายะบุคลาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมสัมเพบุรติมายะทิสายะอัตตภาวะปะละปริยาปนาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตังปริหารันตุ สัมเพอุตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุป ปุรติมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะ ปริยาปนาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุปราทิ อุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุเรติมายะทิสายะอัตถิโยอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพสัมภาปชิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมภาอุตรายะทิสายะอิทิโยอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมภาทักขินายะทิสายะอิทิโยอเวลาปัชยาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัมภาปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาปัชยาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัมภาปชิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมภาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมภาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอปัชยาสุขีอปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมภาโหเหทิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมภาอุปริอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรัตถิมายะทิสายะบุคลาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปชิมายะทิสายะบุริสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายะทิสายะบุริสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะทิสายะบุริสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะบุริสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะอนุทิสายะบุริสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายะอนุทิสายะบุริสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะบุริสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพเหทิมายะทิสายะบุริสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุปริมายะทิสายะบุริสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรัตถิมายะทิสายะอริยาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปชิมายะทิสายะอริยาอริยาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายะทิสายะอริยาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะทิสายะอริยาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปชิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพเหติมายะทิสายะอริยาอเวลาปัชยาอนิคา สุขีอัตนังปริหารันตุ สัมเพอุปริมายะทิสายะอริยาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรติมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอปัชยาอเวอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะ อนุทิสายะอนาริยาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพหิทิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรติมายะทิสายะเทวาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะทิสายะเทวาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรติมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอปัชยาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัมเพเหทิมายะทิสายะเทวาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรติมายะทิสายะมนุสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะทิสายะมนุสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตรายะทิสายะมนุสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะทิสายะมนุสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรติมายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพเหทิมายะทิสายะมนุสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุปริมายะทิสายะมนุสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัมเพปุรัตถิมายาทิสายะ มณิปติกาอเวลาปัชญาสุขีอัตนังปริหารัน ตุ สัมเพปัจฉิมายาทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชญาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัมเพอุตริยายะทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชญาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชญาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัมเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชญาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชญาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัมเพอุตรยะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชญาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชญาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัมเพเหติมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชญาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัมเพอุปริมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชญาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ อิไมหิทัสสะกาเลหิทิสามพรณาเมตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสันตนังปีตานังเวชเชวาอปีสนายะอุปคาตตัง อุปคาตังวเชวาอนุปาคาเต นะสันตาปังเววเชวาอสันตาปาเนนะปริยาทานังวเชวาอัปปริยาทาเนนะวิเหสังวเชวาอวิสวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวลิโนโหตุมาเวลิโนสุขิโนโหตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหตุมาทุกขิตตาติอิเมหิอัฏฐหากาเลหิสัพเพสัตตาเมตายาติ เมตาตังธัมมังเจตยะตีติเจโตสัมภะพยาปะทะปริยุทาเนหิมุจจตีติวิมุตติเมตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตาเจโตวิมุตติเมตาลัมมะวิหารภาวนานิทิตา บทที่สิบเก้าเทว ตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิกทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสภาโหนตุสัพเพปิยานิโนเอตาวตาจะอัพเหหิสัมภตังปุญญสัมภทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพ สัมปัตติสิทธยาทานังทะทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุ สัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคันฉันตุเทวตา เทวตาคตาสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจจัยกานัจจะยังพลังอรหัน ตานัจจะเตเชนะ รักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานัจจยังพลัง อรหันตานัจจะเตเชนะ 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 รักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานัจจยังพลัง อรหันอรหันตานัจจะเตเชนะ รักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานัจจยังพลัง อรหันตานัจจะเตเชนะ รักขันพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระประสูตรและพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเถิด สาธุ